ฝันว่าตัวเองท้อง แปลว่ากำลังจะท้อง จริงไหม ตำราโบราณบอกว่าการฝันว่าท้องไม่ได้แปลว่าจะท้องจริงๆเสมอไปนะคะ แต่มันมีความหมายที่ลึกซึ้งมากกว่านั้น หนึ่ง อาจจะหมายถึงกำลังมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ ความคิดสร้างสรรค์ หรือการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต หรือ สอง อาจสะท้อนความปรารถนาลึกๆที่อยากมีครอบครัว หรือเป็นกังวลเรื่องการมีลูก ถ้าฝันว่าตัวเองท้องแต่ไม่เคยคิดที่จะมีลูก อาจจะหมายถึงความกดดันหรือภาระหน้าที่ที่กำลังเพิ่มขึ้น หรือบางครั้งมันอาจจะเป็นลางบอกใบ้ถึงความสัมพันธ์ที่กำลังจะดีขึ้น หรือได้รับความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง แต่ที่น่าทึ่งก็คือ มีคนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้หญิงที่ฝันว่าตัวเองท้อง ก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองจะท้องจริงๆเพียงไม่กี่วัน ร่างกายของเรารู้ตัวก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำ บางทีความฝันอาจจะเป็นสัญญาณบอกว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กๆเกิดขึ้นแล้ว